ก็มาจะมาขอบคุณขอบใจ พวกเรา ที่ขอบคุณขอบใจเพราะว่า รู้สึกพอใจนะชื่นชมนะ ที่พี่น้องๆกัน ช่วยงานกันอย่างเต็มที่ ผมก็ดูแลนะดูแล แล้วก็เห็นแล้วว่าเราพี่น้องกันรักกัน อยากจะเห็นอย่างเงี้ย อยากจะเห็นอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆไป เพราะคนจีนเนี่ยอยากจะบอกไว้นิดหนึ่ง คนจีนเนี่ยนะถ้าบ้านไหนมีพี่น้องดี มีผู้น้องมาก และรักกันเนี่ยเขาบอกมีกำลัง เขาถือเป็นกำลังนะ หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินหนังสือเรื่อง นิทานอีสปในเรื่องของเรื่องที่เขามัดไม้ไผ่อะ หลายคนคนรุ่นเก่านี่อาจจะได้ยินแต่รุ่นใหม่นี่อาจจะไม่ได้ยิน เขาบอกไม้ไผ่นี่นะถ้ามาลำเดียวเนี่ยมาเนี่ยโดนหักไม่หักง่ายนิดเดียว ถ้าสองลำก็หักยากหน่อย แต่สามลำอ่ะก็ จะหักมากยากขึ้นยากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเรามีพี่น้องหลายๆคนเนี่ย เป็นสื่อเป็นการโชคดี คนจีนถือว่า เป็นกำลังอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีส่วนใหญ่สังเกตไหม สังคมคนจีนเนี่ยจะมีพี่น้องเยอะๆ ก็มีพี่น้องหลายคน แล้วก็จะสอนลูกน้องพี่น้องไว้ว่าให้รักกันนะ เพราะถ้าพี่น้องเยอะจริงแต่พี่น้องแตกคอกันทะเลาะกัน เป็นไงมีกำลังไหม มานั่งทะเลาะกันเองตีกันเองคนอื่น ก็เป็นไง คนอื่นก็ยิ้มบ้านมึงเนี่ย เขาดูถูก บ้านอื่นเขาจะดูถูก แต่ถ้าพี่น้องเรารักกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ทุกคนก็จะบ้านนี้มันดีนะมันอย่างงู้นอย่างนี้มันจะเป็นสง่าราศีมันจะเป็นบุญบารมีของตระกูล เพราะฉะนั้น การทำงานที่เราเห็นว่ากูเห็นเนี่ย ว่าเราร่วมมือร่วมใจกันดีเนี่ยถึงชื่นชมนะใช้คำว่าชื่นชมและขอบคุณขอบใจพวกเราด้วย อยากเห็นอย่างเงี้ย ที่พูดตรงเนี้ยอยากเห็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆบ้านกูใช้ว่าบ้านกูก็ได้ จะเห็นว่าพี่น้องเนี่ยทุกคนรักกัน เพราะเตี๋ยก็สอนมาอย่างนี้ เตี๋ยพยายามพูดเตี๋ยเป็นคนจีนพยายามพูดว่าพี่น้องต้องรักกัน แต่พี่น้องเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่ง สังคมสมัยใหม่เนี่ย มันเข้ามา ตอนหลังเนี่ยพอพี่น้องโตไปโตไปเนี่ย ต่างคนต่างมีครอบครัวไป มันก็มีเกิดเขยสะใภ้อะไรต่างๆมีการพูดนี้พูดนี้อะไรต่างๆมาหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนหลังเนี่ยการใช้เงิน เป็นตัวตั้งเป็นเงินเป็นตัววัด ว่ากูเก่งกว่ามึงมึงเก่งกว่ากู แล้วก็วัดความเก่งความร้ายต่างๆ ตรงนี้เราจะทำให้พี่น้องแตกกันง่าย ทะเลาะกันง่าย จึงอยากฝากไว้ว่าไอ้เงินเนี่ยนะ มันเป็นของภายนอก สังคมทุนนิยมเนี่ย สังคมตะวันตกเนี่ย กูเป็นอาจารย์กูสอนหนังสือพวกนี้ กูบอกให้ระวังนะ ไอ้ตัวเนี้ยแหละเป็นจุดทำลายของสังคมตะวันออก สังคมดีงามของคนจีน สังคมที่คนไทยเนี่ย การรักกัน การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นสิ่งที่ดี คนเราเกิดมาพุทธศาสนาบอกว่าคนเราที่มาเกิดมาเป็นพี่น้องกันได้เนี่ย ไม่ใช่การบังเอิญนะ เป็นการที่ เราทำบุญทำทานทำบุญมาร่วมกัน จึงมีพี่น้องคนเดียวแม่เดียวกันพ่อเดียวกัน เพราะฉะนั้นอยากให้รักษาตรงนี้ไว้ ต้องให้ท่านการดูแลไว้ พี่ๆน้องๆต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยนะ ถ้ามีบางคนตกยากต้องช่วยเหลือกัน อย่าเอาเงินมาวัดโอ้ยมึงไม่นั่น บางคนจะอวดร่ำอวดรวยอะไรต่างๆ แล้วก็พยายามจะถือว่ากูแน่กว่ามึง มึงแน่กว่ากู ไม่ใช่ สังคมคนจีนเนี่ย สังคมไทยเนี่ย ก็ถือพี่ ถืออาวุโส เป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นตรงนี้กำลังพูดตรงนี้ว่าการให้เคารพนับถือพี่เนี่ยสำคัญ กูเองเป็นน้องคนสุดท้อง แต่กูให้ความเคารพพี่ทุกคน นี่อยากจะบอกไว้ตรงนี้ไง ว่าการให้เกียรติกันให้คุยกันเนี่ย ให้ หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะคิดตรงไม่เหมือนกันไม่ตรงกันไม่เป็นไร แต่ถ้าเราช่วยเหลืออยู่ในครอบครัวเดียวกัน ตัวประสานได้เนี่ยคือใจ ถ้าใจเราถึงกัน ใจเราให้เกียรติกันให้อาวุโสให้เคารพกันเนี่ย มันเป็นของดี เพราะฉะนั้น การพูดจากันเนี่ย แม้แต่ตัวพี่เองก็ต้องทำตัวให้ดี พี่ต้องเป็นพี่ที่ดีด้วย พี่ต้องเป็นผู้อาวุโสที่ดี ต้องพูดดีๆกับน้องๆเหมือนกัน แต่คนจีนเนี่ยก็ถือว่าคนที่โตที่สุด พี่ชายเนี่ยพ่อแม่ แล้วเรามาคือพี่ชาย พี่ชายไม่อยู่ พี่ชายคนถัดไปก็ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว ตอนแต่ก่อนนั้นครอบครัวยังอยู่รวมกันก็ส่วนใหญ่ มันต้องให้เกียรติกัน ต้องให้ยกย่องกัน แต่พี่ชายเองการพูดคุยกับน้องๆก็ต้องพูดดี อย่าพูดโชว์ห้าอย่าพูดเสียงดัง อย่าตะคุกตะคุกตะคอกอะไรต่างๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ดี กูอยากเห็นตรงนี้ ที่มาพูดตรงนี้ ขอเวลาตรงนี้ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ ครอบครัวเราเอง ไปที่ไหนก็คนก็ยกย่อง บ้านนี้มันคนเยอะดีนะ เพราะคนเยอะเนี่ยเป็นกำลังอยู่แล้ว แต่ถ้าเรารักกันดูแลกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มันก็จะมีกำลังมากขึ้นมากขึ้น ไปที่ไหนก็คนก็เกรงใจ ไปที่ไหนคนก็ชอบครอบครัว หลายวันนี้อะไรหลายอย่างเนี่ยมันอาจจะวัดเงินเป็นตัวตั้งแต่ว่าถ้าเรามีพี่น้องที่กลมเกลียว ทำอะไรร่วมกันได้อย่างเงี้ยเป็นของดีนะผมชื่นชมนะ มาพูดตรงนี้เองก็คือชื่นชมและขอบคุณพวกเราท่านเอง และช่วยกัน อยากให้เห็นอย่างนี้แม้ไม่อยู่แล้ว นะตอนนี้ก็พยายามต้องดูแลกันต้องดูแลกันนะไม่ใช่ต่างคนต่างไปเอ้ยแม่มาอยู่แล้วเพราะโอกาสที่เราจะมาเจอกันอย่างเงี้ยไม่มีแล้วตอนแม่มึงอยู่เนี่ยเคยกินเช้าเย็นเช้าเย็นยังมาเจอกันมา ยังมาเจอกันตอนนี้มันจะมาต่างคนต่างไป แต่ว่า เราถ้าเรามีใจถึงกันเนี่ยเรามีรักกันเนี่ย มันก็ยังมีความผูกพันกัน อยากบอกว่าสายเลือดเนี่ย มันไม่ใช่การบังเอิญ มันเคยทำบุญทำทานกันมาถ้าเราทำอย่างนี้เรื่อยๆชาติหน้าเราก็จะเจอพี่ๆน้องๆที่ดี เราจะเห็นหลายบ้าน ที่น้องทะเลาะกันเนี่ย มันยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นและคนที่เสียใจที่สุดคือพ่อกับแม่ พ่อแม่เนี่ยจะเสียใจที่สุดคือลูกทะเลาะกัน ไม่ได้เสียใจอย่างอื่นเลยจริงอยู่ก็อาจจะตายไปแล้ว แต่ผมว่าในนั้นเขายังอยู่เขายังดูอยู่นะ เขายังเห็นนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากจะบอกพวกเราว่าทำไว้เถอะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ดูแลลูกๆหลานๆดูแลญาติญาติของเราถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะ คนจะยกย่อง ทุกโอกาสนี้ ที่บอกที่จะพูดเนี่ย ก็คือเนี่ยผมมาเห็นหลายๆวัน เพราะผมเอง บอกกับพวกพี่น้องๆทุกคนพี่น้องของกูจะรักกัน จะช่วยเหลือกันมาไงก็แล้วแต่ว่าอย่างนี้ แม้แต่อีเจเล็กอยู่ที่เมืองนอกแต่กูอยู่ได้อยู่แถวนี้กูก็จะมา ก็อยู่นะทุกคนส่งใจมา เราจะไม่เกี่ยงเลยว่าคนนี้เป็นนู่นคนนี้เป็นนี่ ถ้าเราถือว่าตัวถือเนื้อถือตัวว่ากูไม่ได้ กูแน่กว่ามึงแล้วก็ไม่ได้ ครอบครัวจะแตกแยก กูอยากให้ครอบครัวอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย รักกันอย่างนี้นะ ขอบคุณมากแค่นี้ไม่มีอะไรหรอกขอบคุณ มีอะไรให้ทักกัน
เดี๋ยวจะบอกมัน 7 ทำ7วันนะ7
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
7 49 นะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคนเล็กๆเนี่ย
อย่างวันเนี้ย
ถ้าเจอกูเจอใครให้ทักนะเพราะเราจำกูจำไม่ได้หรอกไอ้เนี่ยมันก็อยู่แค่อย่างเงี้ย2 ปี 3 ปีพอ10 ปีมามึงไปใครก็ไม่รู้ละ ไม่ค่อยได้เจอกันให้ทักเถอะเราจะรู้เองว่าลูกคนนี้ลูกคนนี้แนะนำตัวเอง นะอันนี้คือถ้าจะไม่ให้กูจำไม่ทำไมจำไม่ได้ล่ะกูจำมึงได้อยู่ตรงเนี้ยอย่างเงี้ยไอ้เนนเนี่ยอยู่แค่ตรงเนี้ย อีก2 ปี 3 ปีมันก็ไปไหนล่ะ เราให้ทักมันจะรู้แม้แต่ลูกกูก็สอนไว้อย่างนี้ที่บ้านก็สอนกูสอนว่า ต้องดูแลต้อง ทัก ต้องยกมือไหว้ลูกผมจะสั่งให้ยกมือไหว้ทุกคน นะอันนี้พยายามนี่ไปนะขอบคุณมากขอบคุณมากไม่เป็นไร
มันต้อง7วัน